CR-V Gen หนึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าอยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ มีนะวันนี้มากับลูกสาว ก็คือว่าวันรถมีปัญหาอะไรนะคะ
ก็คือรถไม่ไม่ตัดไปใช้แก๊สอะค่ะ
อืม
ใช้แต่น้ำมัน
อืม
ค่ะ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ละ
หนึ่งอาทิตย์แล้วอะค่ะ
มีอาการอะไรบ้างคะ วิ่งกระตุก
ก็คือมีมีกระตุกบ้างนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีเสียงเตือนเหมือนแก๊สแก๊สมาหมด
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ไม่วิ่งอีกเลย ไม่ไม่ตัดเข้าแก๊สอีกเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องเวลารถติดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลารถเดินเบามันก็จะชอบสั่นแล้วก็ดับ
อืมค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่สั่นไม่ดับแล้ว แต่ว่ารอบมันแบบว่ามันสูงไปนิดนึง
อ่ะรถมีปัญหาอะไรบ้างคะ
จะสวิง มีปัญหาเรื่องอ่าน่าจะระบบควบคุมรอบเดินเบา
ช่าง
น่าจะยังมีปัญหาอยู่ แต่ละแก๊สตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้ว จูนให้เหมือนน้ำมันแล้ว
ค่ะ
เพราะน้ำมันเองก็สวิงเหมือนกันตอนนี้เดี๋ยวต้องไล่ไปไล่แก้ที่ระบบควบคุมรอบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วไปเซตเดินเบาใหม่
อืม ได้ค่ะ อืม
นะครับแต่ตอนนี้ใช้ได้เหมือนน้ำมันทุกอย่างแล้วนะครับ ได้เลย น้ำมันกับแก๊สก็แบบเดียวกัน แต่แค่ระบบควบคุมรอบเขาเดี๋ยวเดี๋ยวผีเข้าก็เขย่า
อืม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันนิ่งอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นต้องไปแก้อีกทีตัวตัวควบคุมรอบ
แล้ว CR-V Gen หนึ่งมีจุดอ่อนหรือจุดแข็งยังไงบ้างคะสำหรับคนที่ใช้ CR-V Gen หนึ่ง
จุดอ่อนก็ตั้งวาล์วบ่อยหน่อยแค่นั้นเองตรวจดูระยะวาล์วหน่อย
อืม
แล้วก็ตัวควบคุมรอบอ่ะก็จะแบบด้วยเป็นระบบ
อือฮึ
มันจะเป็นรุ่นแรกๆยุค เก้าสิบ ที่มีระบบควบคุมรอบมันก็เลยใช้ได้ดีบ้างไม่ดีบ้างจังหวะขัดขัดเข้าออกเข้าออกขัดตัวบ้างอะไรบ้างก็ทำให้มัน control ไม่ได้
อือฮึ
นะครับแล้วถ้าเกิดติดแก๊สเนี่ยถ้าทำไม่ถูกต้องก็จะวิ่งไม่เหมือนน้ำมันหอบแบบเบาดับเร่งไม่มีอัตราเร่งไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ที่นี่ถ้าเราทำเนี่ยวิ่งได้เหมือนน้ำมันเลยน้ำมันกดยังไงแก๊สกดอย่างนั้นเลยไม่ได้มีปัญหาเลยเดินบงเดินเบาเหมือนกันเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นรอบมันขึ้นขึ้นลงตอนนี้ไปที่ระบบควบคุมรอบเราต้องไปแก้ปัญหาที่ควบคุมรอบอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม เมื่อกี้เราก็ไลฟ์สด แล้วก็วิ่งเหมือนน้ำมัน เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าวิ่งเหมือนน้ำมันไหมพอ
โอ้เหมือนน้ำมัน <laughs> ดีกว่าเก่าด้วยซ้ำค่ะใช่ค่ะเพราะเมื่อก่อนวิ่งแก๊ปมันจะมันจะเบากว่ามัน
ดีกว่าเก่า
อืม
จะเครื่องมันจะไม่แรงเหมือนเหมือนวิ่งน้ำมัน
อือฮึ
อ่าตอนนี้มาเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับรู้สึกว่ามันมีความนิ่งขึ้น
อืม
ค่ะ
แล้วก็เสียงไม่ไม่ดังเหมือนเมื่อก่อน
เออ
อืมก็ได้รถใหม่
ค่ะ
<laughs> ไป
เดี๋ยว
ใช่
จะ
เดี๋ยวมาทำส่วนนี้อ่ะคราวนี้จะนิ่งจริงๆแล้ว
ค่ะ
ทำอะไรนะคะ
เออ
มาทำอะไรอีก
ก็ทำระบบควบคุมรอบมาแหละเออพอลูกค้าผมเยอะนี่ทำเสร็จหายจบไปแล้วสบายใจเรื่องนี้ไปแล้ว
อ๋อ นะคะก็ ค่ะ ค่ะ ช่างเสริฐก็
มานี่อะไรเต็มหลังรถเลยลูกค้าบางคนเนี่ย <laughs> หิ้วมาเลยเออรู้จักกับเชียงกงมากแต่ทำไม่จบสักที
<laughs>
เออเออถ้าทำทีเดียวจบมันก็จะใช้ได้ตาม lifetime ของอุปกรณ์มันเลยนะโอเค
อืม โอเคขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจค่ะ
วันนี้เราจบงานเท่านี้ไปก่อนอ่านี่เห็นไหม
ขอบคุณนะคะที่
อยาก
ขอบคุณมากค่ะ
อยากจะสวิงก็สวิงอยากจะมาก็มา
ยินดี